ข่าวสุขภาพประจำวัน การออกกำลังกายโดยการเดินเร็วแค่ 15 นาที ลดโอกาสการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้ถึง 20% มันมีงานวิจัยที่กำลังจะตีพิมพ์ใน American Journal of Preventive Medicine นะฮะที่จะตีพิมพ์ในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ เขาพูดถึงเรื่องของการเดินเร็วเพียง 15 นาที จะสามารถลดโอกาสการเป็นมะเร็งและโรคหัวใจได้ถึง 20% ในขณะที่ถ้าเราเดินช้าๆนะต้องเดินถึง 3 ชั่วโมง เราจะลดโอกาสการที่จะเป็นมะเร็งหรือโรคหัวใจ และเสียชีวิตได้ 4% ถามว่าเหตุผลเพราะอะไร การที่เราเดินเร็วเนี่ย มันอาจจะทำให้ 1. การปั๊มของหัวใจเนี่ยดีขึ้น 2. มันทำให้น้ำหนักเราลดลง และทำให้ไขมันลดลง และอันสุดท้ายคือมันเป็นการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ทุกช่วงอายุ และลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้ นี่ อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะออกกำลังกายอะไร ให้เราเดินเร็วแค่ 15 นาที ทีนี้เราอยากแนะนำเพิ่มมันไม่ใช่แค่เดินเร็วอย่างเดียว เราอาจจะทำการขยับไหล่อย่างนี้เวลาเราเดินเร็วนะเราขยับอย่างนี้ไปด้วย ก็จะช่วยเรื่องการปวดหลังไปได้ เราหายใจเข้าทางจมูกออกทางปาก แล้วก็ขยับอย่างนี้ แล้วเดินเร็ว 15 นาที จะสามารถช่วยเรื่องของระบบหายใจ เรื่องของอาการปวดหลัง และรวมถึงเรื่องของลดโอกาสการเกิดมะเร็งและโรคหัวใจได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นง่ายๆนะฮะ ใครก็ตามที่คิดจะออกกำลังกาย เดินเร็ว 15 นาที ลดโอกาสการเสียชีวิตได้นะครับ